เฮ้ย นี่มันงานกฐินนะเว้ย ไม่ใช่งานสารทเดือน 10 ไม่ใช่วันชิงเปรต มึงจะแย่งอะไรกันนักกันหนา เจ้าของร้านเขาก็ตะโกนให้ลั่นไป คนละชิ้นนะคะ ฮะ ส่งไม้ส่งมือเต็มไปหมด มึงไม่ได้เอาหู้มาด้วยเหรอ หู้มึงเอาไปด้วยป่ะ มีอยู่ 40-50 ร้านอะ แค่เอาไปร้านละอย่างมึงก็เอาไปไม่หมดแล้ว แล้วที่แย่ไปกว่านั้น ได้อะไรมาก็หอบกันไปนั่งกิน ตามโคนต้นไม้บ้างแหละ ตามม้านั่งหินอ่อนบ้างแหละ แล้วก็นั่งกินกันอีหนำสำราญ สรุป มึงลุกไปแต่ตัว ขยะมึงก็ทิ้งไว้ตรงนั้นน่ะ ทั้งๆ ที่เขาก็มีถุงขยะวางเป็นจุดๆ หิ้วเอามากินได้ แต่ไม่มีปัญญาหิ้วเอาไปทิ้ง เห็นหลายวัดแล้วนะ
哎呦我的妈！
มึงต้องเป็นคนยังไงวะ ฮะ มึงต้องให้พระมาเก็บขยะให้มึงอีกอะ เฮ้ย